สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อ้าวสำหรับคลิปนี้มาพอกันก่อนนอนจากคลิปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เด้อท่านผู้ชมบ่มีแนวทางเลขคำนวณเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จะเป็น แนวทางความฝันเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางหากท่านใดที่เขามาแล้วอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ สั่งสบู่ยาสีฟัน ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้าถูตัวได้นะคะ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้และกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อ สำหรับยาสีฟันท่านผู้ชมหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อย แนะนำลองสั่งยาสีฟันตัวนี้ไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม บรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อสั่งไปใส่เด้อท่านผู้ชม หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น กาแฟเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนและเขาชะงุ้มนะคะโมโนตัวนี้นะคะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะสกัดจากเห็ดลิ้นจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเขาชะงุ้มนะคะสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดเด้อค่ะเด้อช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะกาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องส่งฟรียาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดส่งฟรีสบู่แพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกเด้อค่ะเด้อสำหรับสบู่ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกนะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี ทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งโทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตโฆษณาขายของต้นคลิปเนาะค่ะเนาะ มาฟังแนวทางเลขความฝันกันเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมก็มีสายด่วนมาจากทางบ้านนะคะเนาะก็คือว่าพ่อโทรมาพ่อบอกว่าพ่อฝันพ่อของแอดมินหนูน้อยนี่ล่ะท่านผู้ชมพ่อโทรมาว่าเล่าความฝันจังสี่ล่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะมีสามฝันเด้อท่านผู้ชมสามคนฝันในคลิปนี้เด้อท่านผู้ชมฟังให้จบเด้อค่ะเด้อ เทื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมฟังความฝันของพ่อแอดมินหนูน้อยก่อน พ่อโทรมาสายด่วนแต่มื้อวานแล้วล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินบ่ทันได้ลงคลิปนะคะเนาะเมื่อวานนี้ลงไปหลายคลิปท่านผู้ชม พ่อโทรมาว่ามีคนบอกพ่อไปซื้อเลขท่านผู้ชม ก็บ่มีหยังหลายเด้ท่านผู้ชมพ่อบ่ได้ฝันหลาย พ่อฝันสองคืนติดพ่อก็เลยโทรมาบอก เขาบอกว่าให้ซื้อเลขแปดหนึ่งเจ็ด กับสามหกสองเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นฝันของพ่อก่อนเนาะค่ะเนาะ เขียนว่าเป็นฝันของพ่อก่อนเด้อค่ะเด้อฝันของพ่อแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ ฝัน พ่อ แอดมินนะคะนะ สิเขียนก็เขียนผิดเด้อท่านผู้ชม อันนี้คือความฝันของพ่อแอดมินฝันว่า มีคนบอกไปซื้อเลข แปดหนึ่งเจ็ดเด้อท่านผู้ชม แนมเห็นบอท่านผู้ชม แนมเห็นบอคุณพ่อคุณแม่แนมเห็นบอบางท่านเพิ่นว่าเพิ่นแนมบอเห็นเขียนตัวใหญ่ๆแน่แอดมิน อันนี้คือความฝันของพ่อแอดมินเด้อค่ะเด้อ พ่อฝันว่ามีคนบอก ไปซื้อเลขเนาะค่ะเนาะ แปดหนึ่งเจ็ดกับสามหกสองท่านผู้ชม ฝันสองคืนติดเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมแตกเอาเด้อค่ะเด้อแอดมินบ่แตกให้เด้อท่านผู้ชม ต่อมาเป็นฝันของแอดมินหนูน้อย เด้อค่ะเด้อต่อมาเป็นฝันแอดมินของหนูน้อย ตอนแรกว่าสิบ่เล่าและล่ะท่านผู้ชมก็เทื่อ เลขมันออกมาเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยฝันว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปบ้านพ่อนั่นล่ะบ้านพ่ออยู่อุดร คนเต็มบ้านอยู่ท่านผู้ชม เขามากินเลี้ยงอีหยังบุในความฝันน่ะ อ่ะแอดมินก็ไปกินนำเขากินข้าวท่านผู้ชมกินข้าว กินเลี้ยงนั่นแหมท่านผู้ชมก็มีอาหารหลายอย่างอยู่บ้านของพ่อเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่ มีป่าเห็นปลาคอแหมท่านผู้ชมปลาคอ จักมาแตาใสในความฝันนั้น เต็มแต่ตารางเฮียนพ่อแอดมินอยู่บ่มีคนสนใจเอาปลาเด้อท่านผู้ชมแอดมินน้อยก็บ่เอาคือกัน บ่เอาปลาเลยปลาคอจักมาแต่ไสเกียกขี้ดินล้อมอ่อมแลมแอมอยู่โตทอแขนนี่ล่ะท่านผู้ชมก็โตบ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่ปานใดโตทอแขนนี่ล่ะ เกียกขี้ดินล้อมอ่อมแลมแอมอยู่ท่านผู้ชมปลาคอ รอบนี้ฝันเห็นปลาคอเด้ท่านผู้ชม เต็มตารางเฮียนอยู่เด้ท่านผู้ชมปลาคอนั่นหลายโต แต่ว่าบ่มีผู้ใดสนใจปลาคอเลย คนในบ้านที่เขามากินงานเลี้ยงนะท่านผู้ชม เขาก็กินข้าวไปโซกันไปได้ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยก็บ่สนใจ ก็เห็นปลา ดิ้นไปดิ้นมา อยู่ตารางเฮียนละท่านผู้ชมหลายโตบ่มีผู้ใดสนใจปลาเลยท่านผู้ชม ปลาเป็นเด้ท่านผู้ชมบ่แม่นปลาตาย บัดที่นี่ แอดมินไปสนใจเด็กน้อยคนหนึ่ง อ่ามีเด็กน้อยนำท่านผู้ชมในความฝันนะเด็กน้อยไปหยอก เด็กน้อยในความฝันนะได้ไปหยอกเด็กน้อยท่านผู้ชมเด็กน้อยผู้หญิงมากับแม่มากินเลี้ยงอยู่ในบ้านนี่ล่ะ บัดที่ไปสนใจไปสนใจเด็กน้อย ไปหยอกเด็กน้อยแหมท่านผู้ชมแล้วก็ได้กินน้ำแข็งใส ได้กินน้ำแข็งใสในความฝันนะได้กินน้ำเด็กน้อย ความฝันแอดมินหน่อยจบเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวกับบ้านพอ ฝันของแอดมินหน่อยนี่ฝันคืนวันพระเด้อท่านผู้ชมฝันคืนวันพระก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ต่อมาเป็นฝันที่สามเด้อท่านผู้ชม ฝันที่สามนี่เป็นฝันของหลานของพอ เด้อท่านผู้ชม เป็นฝันของหลาน ของพอเขานอนอยู่หน้าท่านผู้ชม เขาฟ้าวเขามาถามบ้านเลขที่พอ คือว่าเขาฝันจังสี่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินหน่อยกับฝันเกี่ยวกับ บ้านของพอ แล้วก็หลานของพอกับฝันเกี่ยวกับพอกับบ้าน เขาฝันว่า พอแอดมินหน่อยนี่ แทงคนตายท่านผู้ชม แทงคนตาย แทงอยู่บ้านเจ้าของหั่นละเลือดเต็มบ้านเลยท่านผู้ชม แทงคนตาย พอนะไปแทงเขา แทงคนตายเลือดเต็มบ้านเลยท่านผู้ชม เขากับฝันเท่านี้ละ เขาเลยเขามาถามบ้านเลขที่พอ บ้านเลขที่พอที่อยู่อุดรเด้อท่านผู้ชม บ้านเลขที่ นะคะเนาะแอดมินกับฝันเกี่ยวกับพอเด้อท่านผู้ชม มันเป็นสามฝันอยู่ในคลิปเดียวสามคนสามฝันเด้อค่ะเด้อเล่าในคลิปเดียวกันเลยท่านผู้ชม มันจังบ่หลายคลิป เนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดเก้า อันนี้ก็คือบ้านเลขที่ที่พออยู่เด้อค่ะเด้ออยู่ที่อุดรนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเด้อท่านผู้ชมบ้านเลขที่บ้านหลังนี้ท่านผู้ชม ถ้ามีคนฝันเกี่ยวนี่ ออกโหลดท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ออกดีดี เจ็ดเก้าแนมเห็นบ่ท่านผู้ชม ก็สิมีเจ็ดอันนี้ก็ทับเจ็ดเนาะค่ะเนาะคันสิเบิ่นก็แม่นเจ็ดเจ็ดนั่นล่ะท่านผู้ชมคันมันมาเบิ่น นี่ล่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่แอดมินหนูน้อยแตกให้เด้อค่ะเด้อ อันนี้แตกเอาเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็ตรงกันตอนนี้หนึ่งเจ็ด ท่านผู้ชมแตกเอาเด้อค่ะเด้อคันมักคันบ่มักกะผ่าน เล่าความฝันให้ฟังท่านผู้ชมบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้า ตรงบ่ท่านผู้ชมตรงกับเลขสูตรใดบ่ท่านผู้ชมตรงอยู่เด้ท่านผู้ชมเลขสูตร ตรงกับเลขสูตรเลขมักอยู่เด้ท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังความฝันแล้ว พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านอันนี้ก็คือ ความฝันนะคะเนาะเป็นเพียงความฝันมันเล่าให้ฟังเด้อท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมอ่าเลขเคยออกบ่อยๆ หนึ่งเจ็ดเก้าแต่ว่าบ่เคยออกหนึ่งเจ็ดเก้าจักเทียเด้อท่านผู้ชม เลขสามตัวเคยออกแต่หนึ่งเก้าเจ็ด แบบนี้เด้อท่านผู้ชมบ่เคยออกหนึ่งเจ็ดเก้าจักเทื่อแล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ดจังซี่เคยออกแต่ว่าบ่เคยออกหนึ่งเจ็ดเก้าจักเทื่อเด้อท่านบ้านหลังนี้คนฝันเกี่ยวซื่อก็ออกบ้านเลขที่เด้อท่านผู้ชมขนาดคนอยู่ในหมู่บ้านฝันเห็นช้างย่างกายซื่อก็ออกบ้านเลขที่ท่านผู้ชม อ่า หนึ่งเจ็ดเก้านี่ออกดูเด้อท่านผู้ชมเอ้าได้ฟังแล้วพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เอ้าแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้โชคโชคมันมันเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ